สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราพามาชมนะครับ ที่ดินพร้อมร้านนะครับ ติดถนนหลักเส้นเขางูเบิกไพรนะครับ อยู่ตำบลเขาแร้งนะครับอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรี นี่ครับ ที่ดินพร้อมร้านก็อยู่ตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ เป็นร้าน ค้าขายเก่านะครับ ก็ อยากส่งต่อนะครับ ติดถนนหลักเส้นเขางูเบิกไพร แล้วก็เป็นเขตติดต่อไปยังโพธารามบ้านโป่งนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ รถไปมาสัญจรเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับเป็นที่ดินโฉนดคุดแดงมีเนื้อที่ 1 ไร่นะครับ หน้าแปลงกว้างอยู่ประมาณสัก 55 เมตรนะครับ ลึกเข้าไปด้านท้ายก็อยู่ประมาณ 30 เมตรได้นะครับ นี่ครับเป็น ที่ดินพร้อมร้านนะครับ เผื่อใครท่านใดที่อยากทำธุรกิจ ที่เกี่ยวกับค้าขายติดถนนหลักแบบนี้นะครับ หรือจะปรับเปลี่ยนเป็นตรอนะครับ ตรวจสภาพรถ อู่รถนะครับ ร้านค้าขายของชำนะครับ ของส่งต่างๆนะครับ ก็ นี่ครับ แนวขอบเขตของเราก็จะมีเสาปูน หลักหมุดไว้ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ก็เป็นแนวเขตที่ถมไว้เต็มแปลงเลยนะครับ ที่ดิน 1 ไร่ตรงนี้ เผื่อใครท่านใดสนใจที่ดินพร้อมร้านตรงนี้นะครับ อยู่ ใกล้กับวัดหนองหอยนะครับ แล้วก็ อบต.เขาแร้งนะครับ สนามกอล์ฟรอยัลคลับราชบุรีนะครับผม นี่ครับ ที่ดินของเรานะครับ ก็ห่างจากตัวเมืองราชบุรีประมาณ 11 กิโลนะครับ วิ่งมาจากตัวเมืองนะครับ อยู่ฝั่งขาออกตัวเมืองราชบุรีนะครับ อยู่ฝั่งทาง ขาออกนะครับผม นี่ครับ แนวขอบเขตก็สุดกับติดกับเพื่อนบ้านเลยนะครับ ที่ดินของเรานะครับ แนวด้านข้างตรงนี้จะลึกประมาณ 30 เมตรนะครับ นี่ครับ ก็ไปสุดแนวกำแพงปูนขาวๆที่เราเห็นด้านหน้านี้เลยนะครับ สุดมุมนั้นนะครับผม เผื่อใครท่านใดสนใจนะครับ จะเปิดเป็นร้านอุปกรณ์นะครับ ค้าขาย เกี่ยวกับการเกษตรก็ดีนะครับ ร้านปุ๋ยร้านยานะครับ หน้าแปลงของเราจะอยู่ หันไปทางทิศตะวันออกนะครับ ที่ดินพร้อมร้านตรงนี้นะครับ ก็ เราขอเสนอขายนะครับ อยู่ที่ 5 ล้านบาทนะครับ เผื่อใครท่านใดสนใจนะครับ จะ ทำกิจการนะครับ ที่ หาทำเลดีๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็ทำเลดีนะครับผม นี่ครับ ภายในร้านนะครับก็จะมี ออฟฟิศนะครับ ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะครับ2ห้องข้างนอกและด้านในนะครับผม นี่ครับเป็นพื้นที่ โรงเรือนนะครับโรงเรือนเป็นร้านเก่านะครับ ก็ เผื่อใครท่านใดสนใจนะครับ มีแนวทางแนวคิดที่จะทำเป็น ร้านนะครับ ก็แนะนำได้นะครับ ก็ติดต่อกับเราเข้ามานะครับ นี่ครับ เป็นเส้นทางหลักนะครับผมถนน4เลน นี่ครับ ภายในนะครับนี่ครับก็จะเป็น ห้องออฟฟิศและก็ห้องนอนด้านในนะครับ เหมาะสำหรับทำเป็นตรอ.นะครับ ร้านค้าขายของส่งนะครับ รถไปมาสัญจรเยอะนะครับผม ที่ดินตรงนี้นะครับ ห่างจากกรุงเทพก็อยู่ประมาณสัก100กิโลได้นะครับ อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีร้านตำกาแฟนะครับ วัดหนองหอยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็โทรติดต่อกับเราเข้ามาได้นะครับที่ 088 นะครับ 452 ครับ 1768 นะครับ พื้นที่ด้านหลังของเรานะครับ จะอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับ หน้าร้านจะหันไปทางทิศตะวันออกนะครับผม นี่ครับ ที่ดินของเราแนวเสาปูนที่เห็นนะครับ ไปสุดแนว มุมกำแพงด้านที่เห็นนะครับ แนวตรงไปที่เราชี้นะครับ ท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้พร้อมร้านถนนหลักนะครับ 1 ไร่นะครับ ขายอยู่ที่ 5 ล้านบาทนะครับ ตั้งอยู่ตำบลเขาแล้งนะครับอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ จังหวัดราชบุรี ก็โทรติดต่อสอบถามกับเราเข้ามาได้นะครับ ทางเราก็ยินดีจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผม สวัสดีครับ